มาสวัสดีครับพี่น้องโปรไฟล์สุขุมสุขนพอกับบาลัดและสาวคอปอีกเส้นเคย
สวัสดีค่ะ
ปลาเผาพี่น้องมาบ่เคยเป็นปลาเผาจากเสียมามามาทำยังไงเลยแซ่บๆเลยมะ
แซ่บๆน้องกันจ้า
ฝากพี่พังนอกเป็นกำลังใจบาลัดกับสาวคอปเด้อโอ้เกลือบ่ต้องวางเดี๋ยวเขากินเด็ก อืม เนี่ยทำยังไงเลย ถั่วน้ำจิ้มถั่วเดียวเดี๋ยวพี่น้องได้ขอโทษขออภัย พอสองผมอยากกิน นี่
แซ่บๆน้องกันจ้า
อืม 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 ตัวยาว
ผักหอม
ไข่ในเต็มๆเลย อืม อืมทำไงเลย
กลางปาก
อืม
แซ่บๆค่ะ
อืม อืม ถ้ายอดวิวดีเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวซื้อมากินอีก <laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจบรรลักับสาวคอมเด้อพี่น้อง ขอให้มีรายได้นำเขาเด้อเขา ขอให้มีรายได้มาทำยังไงเลยเนี่ย แซ่บพอขนาด อืม
อืม ผักสลัด แซ่บๆเลยค่ะ
อืม อืมทำใหญ่เลย
แซ่บแห้งจ้ะ
อืมใหญ่เลย กินจะได้แซ่บ ดื้อท้องกันได้อพี่น้อง
อืม
อืม ทำใหญ่เลย
แซ่บ
คนเยี่ยมของเจ้า มาแซ่บๆเลย
อืมแม่เกือบข่อยบ่ได้กิน
เฮียไม่ได้กิน อืม ขอไปผ่าทางเทคนิคกันหน่อย
แซ่บค่ะ
อืม ปลาเผามันดูปลาเผาเลยนะพี่น้องเนาะ ครับ อืม
อืมผักงาม
อืม
อืม มาหัวปลา แซ่บๆเลยค่ะ
อืม อืม เป็นกลางแล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อืม
แซ่บจ้ะ
แซ่บ บลาเป็นคนกินแซ่บกินนั่นก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บหลาย <laughs> ฮะทำใหญ่เลย เนื้อเน้นๆเลยเนี่ย
แซ่บ อืม แพ้กั้ง
อืม อืม
ขนมจีนใส่หลาย
อืมสดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม บาลังสาวคอมเด้อขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ